สวัสดีครับ วันนี้อยู่กับผม คนดีคนเดิมเพิ่มเติมไม่บอกแล้ว ขี้เกียจบอก เอาละวันนี้เราจะมารีวิวดาบ Wado นะฮะโอเค ก่อนอื่น เราต้องไปเอาดาบคาตานะปกติก่อนนะฮะ นี่ฮะเขาบอกว่ามัน save ให้แล้วนี่ไง save จริงครับพี่น้องไม่ต้องกลัวหายนะครับพี่น้อง เขา save ไว้ให้แล้วนะครับพี่น้องโอเค แล้วเราจะ เราจะตัดภาพไปตรงที่ซื้อดาบ Wado เลยครับ โอเคครับ โอเคนะครับ วันนี้เฮ้ยตอนนี้เราก็ถึงดาบเกาะอะไรไม่รู้นะฮะนี่ ผมจะบอกว่าคนที่ไม่รู้นะเดินออกมาเลี้ยวขวาโดดไปเลย นั่นแหละนี่เขาบอกว่า คุณต้องมีคาตานะและแมวและ ลูกแก้วสีขาว นะฮะโอ้ซึ่งผมไปฟาร์มมาได้ดี มากๆเลยนะครับผมไปฟาร์มมาได้ดีแมวนี่ได้หกอัน เออลูกแก้วสีขาวมีหนึ่งอันนะผมมันฟาร์มยากมากลูกแก้วสีขาวเนี่ย แล้วเรากดไปเลยฮะเราจะได้ Wado โอ้ยโคตรเท่ เราจะมาดู skill กันนะเวลาถือเดินก็จะเป็นอย่างนี้นะ ซึ่งเราก็จะมา ดูกัน skill V อุ้ย skill คอควาย อุ้ยดีอยู่ skill X อ๋อ skill J ไม่รู้มันขึ้นว่า อันนี้เป็นอย่างนี้ฮะถามว่า cooldown เร็วไหมเร็วอยู่นะ แต่ผมดูสุดว่า skill V นี่จะฟาร์มง่ายสุดเลยนะฮะดูนะ แล้วเดี๋ยวลองกดสแปมได้ไหมไม่ได้ฮะมี cooldown ไม่รู้กี่วิ โหแต่ดีจริงนะ skill เป็นประมาณนี้ท่าฟัน ท่าฟันจะเป็นอย่างนี้ ถามว่าตีระยะไกลได้ไหมก็ยังได้อยู่นะ มันจะเป็นสูตรใดๆอันนึงเลยที่ทำให้เราฟาร์มง่ายขึ้นนะฮะ โอเคฮะสำหรับคลิปนี้ขอตัวลาไปก่อนฝากกดไลค์กดแชร์กด subscribe ด้วยครับสวัสดีครับ บ๊ายบาย